อาจารย์ทำไมตัวของโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้เนี่ยหลายเรื่องเลยนะครับอาจารย์สำหรับเรื่องการลงนามในคำสั่งบริหารแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการตัดเงินช่วยเหลืออะไรเยอะแยะมากมายแก่กองล่าสุดเนี่ยกับในส่วนของเพนตากอนในส่วนของกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นครับตัวของโดนัลด์ทรัมป์เขามุ่งหวังอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับแต่จริงๆก็มีอยู่ 2-3 เรื่อง ทับซ้อนกันอยู่นะครับ เรื่อง แรกก็เป็นเรื่อง ค่อนข้างจะส่วนตัวนะครับ อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องการลดค่าใช้จ่ายหรือว่าการปรับเปลี่ยนบุคลากรที่จะให้ทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายใหม่ นะครับก็สองสามเรื่องนี้ก็จะดูผสมกันต้องดูเฉพาะรายบุคคลนะครับ
ครับ
ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่างเช่นเรื่องการให้เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายกฎหมายอัยการนะครับและหลายคนออกก็เพราะว่าขัดแย้งกันในเรื่องแนวทางที่จะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีใคร นะครับแต่ว่ากรณีของกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีข่าวลือมีข่าว
ครับ
ที่ออกมาอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับว่า ความขัดแย้งกันระหว่าง ประธานาธิบดีทรัมป์กับผู้นำทางการทหารหลายคนโดยเฉพาะในช่วงสมัยแรก ที่ทางประธานาธิบดีต้องการที่จะให้ทหารเข้ามานะครับ ทำงานในเรื่องการรักษาความปลอดภัยตอนที่มีการเกิดจลาจลก็ดีหรือว่าปัจจุบันในการที่จะใช้ทหารเข้ามานะครับบริหารจัดการชายแดนก็ดีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ขัดแย้งกันเป็นส่วนตัวมานานมีการปลดนะครับรูปของ ประธานเสนาธิการทหารออกไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับและขณะนี้อย่างที่คุณประจักษ์ได้รายงานท่านผู้ฟังไปนะครับว่า
ครับ
รวมทั้งการปลดของผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับ
ครับ
ก็ถูกปลดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในหลายส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความขัดแย้งกันมานานแล้วก็ บางส่วนก็เป็นเรื่องที่ต้องการที่จะปรับโครงสร้างใหม่นะครับแล้วก็เอาคนของตัวเองที่สนิทเข้าไปนะครับอีกส่วนสุดท้ายก็เป็น เรื่องที่รัฐมนตรีกลาโหม ของสหรัฐคนใหม่นะครับนายเฮกเซกต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะพูดง่ายๆว่าแก้ปัญหาเรื่องการรั่วไหลในกระทรวงกลาโหมใน
ครับ
กองทัพเรือซึ่งมีค่อนข้างมากนะครับมีหลายคดีที่มาพัวพันเกี่ยวกับในภูมิภาคเราด้วยนะครับการซ่อมบำรุงการเติมน้ำมันเรือกองเรือนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่โตมานานนะครับแล้วก็
ครับ
มีความคาดหวังว่าเขาก็จะล้างบางและเขาก็ทำจริงในวันนี้ครับ
ครับอาจารย์สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำนะครับอาจารย์มันจะก่อให้เกิดมรรคผลยังไงทั้งในเรื่องส่วนตัวทั้งในเรื่องที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยความเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาพอมีการปรับเปลี่ยนพอมีการกระชับถ้าจะบอกว่าเป็นการกระชับอำนาจมันอาจจะไม่ตรงไม่เหมือนภายในประเทศในบ้านเรานะครับอาจารย์มันจะ มีผลยังไงบ้างครับอาจารย์ต่อสหรัฐอเมริกาก็ดีรวมไปจนกระทั่งถึงในสายตาของชาวโลกเพราะว่าทุกคนก็มองว่าสหรัฐนั้นเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของทั้งโลกนะครับอาจารย์
ครับการ กระชับ บุคคลที่ความเห็นสอดคล้องกันอย่างเช่นอนุรักษ์นิยมแบบเข้มข้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ แนวทางใหม่ของประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเรื่องนี้ก็เลยเถิดไปถึง การทะเลาะเบาะแว้งกับผู้นำของหลายประเทศในยุโรปที่อาจจะไม่ได้มีจุดยืนที่เป็นอนุรักษ์นิยมเช่น อย่างเช่นกรณีของอังกฤษที่เราเห็นนะครับ
ครับอาจารย์
หรือว่าความใกล้ชิดกับ ฝ่าย อนุรักษ์นิยมขวาจัดในอิตาลีเป็นต้นนะครับ ในกรณีของประธานเสนาธิการทหารเนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นนายทหารมืออาชีพ แล้วหัวสมัยใหม่นะครับ เห็นต่างกับประธานาธิบดีทรัมป์หลายเรื่องในเรื่องบทบาทของทหาร
ครับ
ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าทำอะไรหลายอย่างที่อาจจะไปกระทบกับภาพลักษณ์ของทหารอเมริกันที่ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
อืม
รวมทั้งเรื่องของการให้ผู้หญิงการให้คนผิวสีมีโอกาสมากขึ้นในกองทัพเรื่องเหล่านี้ก็ไปขัดแย้งในเชิงนโยบายนะครับเพิ่มเติมไปจากเรื่องของส่วนตัวในอดีต เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ ประธานเสนาธิการทหารนายพล นะครับเอกบราวน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์นะครับว่าจะโดนปลดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยจำเป็นต้องปฏิบัติตามนะครับคำสั่งของประธานาธิบดีอย่างเคร่งครัดมากขึ้นนะครับ
ครับ
รวมแล้ว ในภาพรวมก็ปลดไป หลายหมื่นคนนะครับใกล้ๆจะ 80,000 90,000 คนแล้วโดยทั่วไปนะครับ
ครับอาจารย์
ในบางกรณีเนี่ยก็เป็น เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางที่ ยังไม่พ้นการ ทดลองงานแต่ในบางกรณีก็เป็นเจ้าหน้าที่สำคัญอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ควบคุมคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์นะครับเกือบ 2,000 คน
ครับ
ซึ่งเมื่อปลดไปแล้วในกระทรวงพลังงานที่มีอยู่ประมาณ 56,000 คนเนี่ยก็ต้องเอากลับมาใหม่เพราะว่าพบว่าขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่มีความสำคัญขนาดนั้น
ครับอาจารย์
นะครับก็ เป็นการผสมกันนอกจากเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้ผลในระดับหนึ่งเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ลดลงขนาดนี้ก็มีการพูดกันว่า จะคืนให้กับประชาชนนะครับโดยทาง คนที่ควบคุมในเรื่องนี้อย่างไม่เป็นทางการนายอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับก็
ครับ
กำลังตกลงตัวเลขอยู่ว่า จะเขียนเป็นเช็คคืนให้กับคนอเมริกัน เท่าไหร่คนอเมริกันก็พอใจนะครับเพราะว่าขณะนี้เรื่องค่าครองชีพเรื่องเงินเฟ้อก็ยังลดได้ไม่มากอย่างที่เราทราบกันนะครับแต่การกระชับอำนาจก็ไม่เคยเป็นมาก่อนแบบนี้นะครับการปลดคน
ครับ อืมอืมอืม
ออกเป็นจำนวนมากสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องของการปลดเจ้าหน้าที่ในกระทรวงยุติธรรมมากนะครับแล้วก็ สัปดาห์ถัดไปก็อาจจะมีหลังจากกระทรวงกลาโหมอาจจะมีกระทรวงศึกษานะครับซึ่งการวิธรรมบอกว่าจริงๆน่าจะยุบไปเลยทั้งกระทรวงเลยซ้ำ
อ๋อ
นะครับ
ต่อคิว
เรื่องเหล่านี้ก็ทำให้เกิดความตื่นตระหนก
ครับ
เข้าแถวกันพอสมควรแล้วก็ชะงักงานในการทำงานรวมทั้งมาถึงสถานทูตไทยนะครับโครงการต่างๆตอนนี้ก็หยุดชะงักเลยหยุดเกือบหมดนะครับ
ครับอาจารย์ดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรื่องของโอกาสของคนผิวสีก็ดีหรือว่าแต่สุภาพสตรีก็ดีที่อาจารย์เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่ เป็น ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับอาจารย์ที่ก็โดนไปเหมือนกัน อันนี้มันจะทำให้ ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะถูกมองอย่างไม่ไว้วางใจหรือว่าอาจจะเกิดความเกลียดชังจากคนในส่วนสีผิวหรือว่าในคนที่ เคารพความสิทธิความเท่าเทียมอะไรไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ ตรงนี้ในระยะ กลางนะครับอีกประมาณ2 ปีที่จะมีการเลือกตั้ง ครึ่งสมัยก็จะเห็นชัดขึ้นแต่ขณะนี้หลายฝ่ายก็เชื่อว่าการกระทำเหล่านี้นะครับ เป็นไปตาม สิ่งที่หาเสียงมาครับการสำรวจ ความคิดเห็นของประชาชนเมื่อเร็วๆนี้ ก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ
ก็บอกว่าเขาก็ทำตามที่เขาหาเสียงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรนะครับนอกจากนั้นเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ สนับสนุนให้ทำไม่ว่า จะเลือกหรือไม่เลือกมานะครับก็มองว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายเป็นการจัดระเบียบการทำงานแล้วก็เป็นการนำไปสู่การเสนอนโยบายที่ยังไม่เคยมีใครเสนอมาก่อนอย่างเช่นในเรื่อง การหยุดยิงแล้วก็ เจรจาสงบศึกที่ฉนวนกาซาที่จะเอาฉนวนกาซาไปทำเป็นสถานที่พักผ่อนชายทะเล
ครับอาจารย์อืม
นะครับ หรือว่าการไปเจรจากับรัสเซียโดยตรงนะครับ
ครับ
รอบหนึ่งแล้วทางโทรศัพท์แล้วก็จะพบกันจริงๆโดยที่ไม่ให้ทางยุโรปเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ายุโรปเองก็ตกลงกันไม่ได้หลายฝ่ายก็เลยมองว่า ก็คงจะมีเรามีทรัมป์สมัยที่2ที่จะทำได้แบบนี้นะครับถ้าต้องการสงบศึกจริงเพราะฉะนั้นก็ยังได้รับความไว้วางใจค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าคดีความต่างๆคุณประจักษ์ครับก็กำลังทยอยเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็
ครับนั่นเลยอาจารย์
อีกสักพักหนึ่งก็คงจะเห็นระบบการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ก็มีการตีความแล้วนะครับว่าคุณอีลอน มัสก์จริงๆแล้วเนี่ยมีอำนาจเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เกิดกรณีที่พา ลูกนะครับ ของ ตัวเองเข้าไปเล่นในห้องทำงานของประธานาธิบดีนะครับ
อืมอืมอืมครับ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะมีอำนาจมากกว่าหรือไม่แต่ว่า ในคดีนี้นะครับ หัวหน้าของคณะ นะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักข่าวก็ไปชี้แจงแล้วนะครับว่าอีลอน มัสก์ไม่ได้เป็นลูกจ้างของทบวงใหม่และกระทรวงใหม่แต่เป็นลูกจ้างที่มีสถานะเท่ากับที่ปรึกษาทั่วไปนะครับไม่ได้มีอำนาจในการสั่งการ
อ๋อ ครับอาจารย์
อันนี้ความชัดเจนก็จะชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเบื้องหลังหรืออิทธิพล
ครับ
ในเชิงความคิดต่อประธานาธิบดีมีเท่าไหร่ก็ยากที่จะวัดแต่ว่าก็คงจะเยอะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เกินเลยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นการตรวจสอบแบบนี้ก็จะ มีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณประจักษ์ครับในเวลาหลัง100
ครับ
วันแรกที่เราจะเห็นนะครับ
ครับอาจารย์กรณีที่เขาเอาอีลอนมัสเนี่ยจากเทสลาเนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างเนี้ยครับอาจารย์ ตัวของทรัมป์จะได้อะไรตัวของอีลอนมัสจะได้อะไรครับอาจารย์เพราะว่าดูเหมือนว่าแกจะพยายามที่จะปรับโครงสร้างลด เจ้าหน้าที่ของทางการเนี่ยอื้อเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับจริงๆนั้นน่าจะเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ที่หลายคน เริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องแรกก็เป็นการลงทุนนะครับครั้งมโหฬาร ในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่ล้ำหน้าล้ำยุคกว่าไปไกลนะครับถึงดาวอังคารก็ดีในแง่ของการส่งยานอวกาศที่จะลงดาวอังคารให้ได้นะครับ
ครับอาจารย์
โดยมนุษย์นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็มีเทคโนโลยีอย่างเช่นเรื่อง AI สมัยใหม่หลายเรื่องที่ อีลอน มัสก์จะได้ ทำงานกับบริษัทแล้วก็แข่งขันกันด้วยซ้ำนะครับในบางกรณีอย่างเข้มข้นทั้งในสหรัฐและก็กับจีนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นทางรอดทางหนึ่งของสหรัฐที่จะเอาชนะจีนในอนาคตหรือรัสเซียนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ถือว่ามีอีลอน มัสก์กับคณะอาจจะมีความเข้มแข็งเข้มข้นนะครับที่จะต่อสู้กับ 2-3 ประเทศยักษ์ใหญ่เหล่านั้นนะครับ
ครับอืม
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับที่มองไปแล้วก็จะขัดแย้งกันกับประธานาธิบดีทรัมป์ค่อนข้างมากว่าคนหนึ่งเป็นคนที่สมัยใหม่มากนะครับเป็น
ครับอาจารย์
คนที่มีจินตนาการไปถึงอวกาศอีกคนหนึ่งก็ <laughs> หันมาดู <laughs> ในเรื่องพื้นฐานในเรื่องครอบครัวในเรื่องใกล้ตัวเป็นการเมืองแบบเดิมนะครับเหมือนกับการเมืองบ้านใหญ่ของหลายประเทศด้วยซ้ำ
ครับอาจารย์
ก็เอาสมัครพรรคพวกที่สนิทเข้าไปแต่เรื่องที่สองก็คือเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเรื่องนี้นะครับของรัฐบาลกลาง
อืมอืม
ซึ่งหลายคนสนใจมากนะครับว่า
ครับ
ถ้าดึงค่าใช้จ่ายได้จริงๆนะครับก็จะช่วยลดความแปรปรวนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนระบบการค้าเสรีครับการ เพิ่มกำแพงภาษีหรือว่าเพิ่มภาษีทุกชนิดให้เท่ากับที่สหรัฐนะครับมีหรือว่าโดนภาษีจากหลายประเทศซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ
สามเรื่องนี้ก็อยู่บนพื้นฐานเลขเดียวครับว่าอเมริกาต้องมาก่อนแล้วก็ทั้งอีลอน
อืม
มัสก์ทั้งทรัมป์ก็มีความคิดที่ชัดเจนที่สุด
ครับ
ในรอบหลายปีว่า ในที่สุดแล้วจะทำอะไรอเมริกาก็ต้องชนะได้เปรียบที่สุดและสองคนนี้ก็มีความคิดเหมือนกันตรงนี้ถึงแม้ว่าในรายละเอียดที่จะแตกต่างกันเยอะและหลายฝ่ายคิดว่าในอนาคตอาจจะขัดแย้งกันด้วยซ้ำครับ
ครับอาจารย์กรณีของอิสราเอลก็ดีกรณีของยูเครนก็ดีเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับสำหรับแนวทางของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแสดงออกชัดเจนอย่างยิ่งเลยนะครับอาจารย์ว่า พร้อมที่จะไปจับมือหรือว่าหนุนหลังทางรัสเซียแต่ว่าทางยูเครนกลับไม่มีได้มีบทบาทอะไรเลยอาจารย์
ครับผู้นำ หลายคนโดยเฉพาะอย่างเช่นอดีตผู้นำของอังกฤษที่สนิทกันกับประธานาธิบดีทรัมป์มากๆก็เพิ่งให้ข้อมูลเมื่อไม่กี่วันมันเองนะครับว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยเพื่อการต่อรองเพื่อการบีบบังคับเพื่อการชักจูง
ครับอาจารย์
นะครับโดยที่ไม่อยากจะทำสงครามโดยตรงนะครับการต่อรองกับรัสเซียโดยที่ ไม่มียูเครนโดยตรงนะครับก็เพื่อให้รัสเซียสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิเสธการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ก็ชัดเจนที่สุดนะครับรัสเซียก็สนใจจริงๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับหรือว่าการไม่เจรจาเรื่องดินแดนนะครับ
ครับ
ซึ่งรัสเซียยึดไปได้แล้วแสนกว่าตารางกิโลเมตรนะครับ 120,000นะครับ
ครับ ครับอาจารย์
แล้วยูเครนยึดได้ประมาณ500เท่านั้นเองแต่ว่าหลายฝ่ายก็คาดว่าในที่สุดแล้วยูเครนก็ต้องกลับไปเจรจาอยู่บนโต๊ะเจรจาอยู่ดีแต่ว่าในชั้นนี้เพื่อดึงดูดรัสเซียเพื่อให้ได้อำนาจในการต่อรองกับรัสเซีย นะครับรวมทั้งการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอให้มีการลดอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐแล้วก็มีการชักจูงให้จีนเข้าไปร่วมฟื้นฟูพื้นที่ที่มีการสู้รบทั้งสองภูมิภาคนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการให้ทุกฝ่ายเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าสหรัฐก็จะต้องเป็นผู้นำแล้วก็
อืมอืมอืม
มีความได้เปรียบส่วนตะวันออกกลางก็ซับซ้อนนะครับเพราะว่า มีคนไม่เห็นด้วยเยอะนะครับชาติอาหรับไม่เห็นด้วยแม้ว่า ในบางกรณีอย่างเช่นกษัตริย์ของจอร์แดนที่มาวอชิงตันดีซีก็ไม่ได้ขัดแย้งหรือว่าไม่ได้แสดงปฏิกิริยาแต่ก็ทราบดีนะครับว่าจอร์แดนก็ไม่เห็นด้วยที่จะไม่ให้ชาวปาเลสไตน์คืนถิ่น
ครับอาจารย์
แต่ขณะนี้ซาอุดิอาระเบียได้เสนอตัวเองเหมือนกับในทางยุโรปที่ฝรั่งเศสและอังกฤษที่จะเดินทางไปวอชิงตันอาทิตย์หน้านี้ก็ได้เสนอตัวเองให้มาพูดคุยเจรจาต่อรองกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ
ครับ
โดยจะเป็นตัวกลางกับอิหร่านอันนี้ก็น่าสนใจอีกเรื่องนะครับคุณประจักษ์ครับ
อืมจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ทำให้เห็นว่า ใช่ครับทำให้เห็นว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่สุดแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายในสายตาของหลายคนว่าต้องการสันติภาพต้องการให้โลกสงบต้องการค้าขายนะครับถึงแม้ว่าจะปลายทางจะไปได้หรือไม่แล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
มีแรงจูงใจส่วนตัวอะไรนะครับมีความแค้นกับใครแต่ทั้งหมดเหล่านี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็กำชับสุดท้ายในข้อความที่ส่งผ่านโซเชียลมีเดียว่ามีทรัมป์หรือผมเองเท่านั้นคนเดียวที่ทำได้ครับ
ครับ อืมครับอาจารย์แล้ว ในแง่ของ ยุทธศาสตร์ความมั่นคงอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้หรือแม้แต่กลับประเทศไทยเองเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต้องจับตาหรือว่ามีอะไรน่ากังวลไหมครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับ อ๋อก็เข้าใจว่า
ครับ
ครับอาจารย์ครับ อ๋ออ่ะสายของอาจารย์น่าจะหลุดไปแล้วนะครับน่าจะหลุดไปแล้วแต่ว่าเอาละเราก็มองเห็นภาพแล้วนะครับในมุมมองของอาจารย์เนี่ยครับสำหรับแนวคิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งนั้นก็จะพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเอาไว้นะครับที่สำคัญก็คือ American First นะฮะก็เป็นการจุดกระแสชาตินิยมนะครับ แล้วก็จะให้ความสำคัญกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอเมริกันอย่างที่อาจารย์เรียนไปเมื่อสักครู่การดึงอีลอนมัสก์เข้ามาเนี่ยก็แน่นอนที่สุดมันก็จะเป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องการลดค่าใช้จ่ายอาจารย์ครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ครับ กรณี ผลกระทบต่อ ความมั่นคงในภูมิภาคทะเลจีนใต้แล้วก็ไทยเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต้องจับตาหรือเป็นกังวลบ้างไหมครับอาจารย์ครับสำหรับแนวนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับอาจารย์ครับ
ก็หลายเรื่องทีเดียวครับแต่ว่ายังไม่เห็นในตอนนี้นะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสหรัฐต้องการกดดันจีนจริงก็ต้องเข้ามาในภูมิภาคนี้ในทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็กดดันจีนให้ถอยออกไปจากทะเลจีนใต้ซึ่งขณะนี้ลาดตระเวนอยู่อย่างที่เราทราบนะครับแล้วก็
ครับ
วางกำลังไม่ให้ชาติอื่นเข้าไปถ้าไม่ขออนุญาตนะครับซึ่งเรื่องนี้สหรัฐคงจะวนกลับมาจัดการกับจีนในเรื่องนี้โดยการอ้างว่าเป็นน่านน้ำสากลและอาจจะชวนพันธมิตรอย่างเช่นฝรั่งเศสซึ่งก็เคยมาแล้วนะครับที่มาพักเยือนไทยพร้อมๆกับกองเรือของสหรัฐเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาครับตรงนี้ก็เป็นสมรภูมิที่ต้องระวังที่สุดครับเพราะว่าเป็นหลังบ้านของจีนนะครับมีความระหองระแหงกับญี่ปุ่นอยู่แล้วแต่ว่าดูแนวโน้มสหรัฐจะไปดึงอินเดียมาร่วมถ่วงดุลกับจีนเรียบร้อยแล้วนะครับจากการเยือนของนายโมดีเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังครับแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยทางไทยเองซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรหลักทางการทหารของสหรัฐ5ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และไทยก็จะถูกดึงให้เข้าไปร่วมด้วยโดยมีการกดดันในเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
เรื่องกำแพงภาษีและอื่นๆครับก็ต้องเตรียมตัวไว้ครับคุณประจักษ์ครับคงมาแน่แต่ว่า
ครับ อืมอืมอืม
จะมาช้ามาเร็วนะครับแต่ว่าน่าจะมาช้ากว่า
ครับ
สมรภูมิอื่นๆให้พร้อมกว่านี้แต่เมื่อมาแล้วคงสมราคาโดนัลด์ทรัมป์
อืม
2.0 แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังที่สุดครับ
ครับ อืมเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ก็เห็นภาพอยู่นะฮะสิ่งที่อาจารย์มาฉายให้เห็นนะครับสำหรับแนวทางของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการทำตามแนวนโยบายของตัวเองแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือAmerican First ครับอาจารย์ ขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับวันนี้ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ